สวัสดีครับคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของทีมชาติไทยนะครับคลิปนี้ต้องบอกว่าผมมั่นใจมากแล้วก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนกังวลเกี่ยวกับเกมของทีมไทยของเราที่จะเล่นกับสิงคโปร์นะครับคลิปนี้พูดเอาไว้ก่อนว่าผมว่าไทยเราชนะแน่ๆ2ลูกน่าจะมีขึ้นไปครับเพียงแต่ว่ามันจะเพียงพอหรือไม่กับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปต้องไปลุ้นผลในเกมที่จีนนั้นจะไปเล่นกับเกาหลีใต้เอาตามตรงนะพูดจั่วหัวจากตรงนี้เลยว่าผมว่าเราชนะสิงคโปร์แน่ๆเพียงแต่ว่าจะชนะเท่าไหร่และจะพอหรือเปล่าไอ้ 1-0 ผมว่า ไม่ 1-0 แน่2ลูกขึ้นไปครับเพียงแต่ว่า ไอ้เกมที่จีนบุกไปเยือนเกาหลีใต้เนี่ยอันเนี้ยผมกลับกังวลมากกว่านิดๆไม่ได้กังวลว่าเรื่องการละครไม่ได้กังวลเรื่องว่าจะ นั่นนี่นู่นซูเอียนะครับผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะอย่างที่ท่านทราบก็คือว่าเกาหลีใต้เองก็ต้องการแต้มใน FIFA Ranking เหมือนกันนะครับผลเสมอหรือว่าการออกมาพ่ายแพ้เกาหลีใต้มันไม่ดีแน่นะครับดังนั้นพวกเขาต้องการชนะเพื่อรักษาสิทธิ์ในการอยู่โถหนึ่งต่อไปนะครับเพราะว่าแต้มของพวกเขานั้นเบียดกับออสเตรเลียอยู่นะครับเกิด หลุดในเกมกับจีนเนี่ยพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงลงมาอยู่โถ2ได้นะครับดังนั้นคลิปนี้ผมจะชวนทุกคนคุยนะครับว่าเฮ้ย มันอาจจะไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นผ่อนคลายซะหน่อยผ่อนคลายซะหน่อยมองดูในภาพรวมต่างๆว่าเฮ้ย เกมไทยกับสิงคโปร์เนี่ยเอาเข้าจริงสิงคโปร์ก็ดูเรียกว่าก็ดูถอดดูถอดใจดูท้อๆไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ได้มีอะไรด้วยบวกกับข่าวคราวที่แหมอ้างอิงจาก โกประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าข่าวนี้หนักหน่วงเหลือเกินนะครับเมื่อแฟนบอลของสิงคโปร์เขาก็คอมเมนต์เนี่ยนะฮะบอกว่า เฮ้ยถ้าเล่นแบบนี้นะไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวกรุงเทพเนี่ยยังสนุกกว่าการดูทีมชาติสิงคโปร์เล่นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาคุยกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังสถานการณ์ต่างๆเรื่องของผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นใครมีที่มาแบบไหนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเริ่มต้นจากสถานการณ์ตารางคะแนนทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว5เกมเหลือนัดสุดท้ายที่จะเล่นกันในวันอังคารนี้นะครับ ซึ่ง เอาแค่เรากับจีนนะครับเอาแค่เรากับจีนเกาหลีใต้ผ่านเข้ารอบแล้วเรียบร้อย จีนเนี่ยมี8แต้มจากการลงสนาม5เกม8แต้มนี้บวกอยู่1นะครับ8แต้มนี้บวกอยู่1ส่วนเราเนี่ยมี5แต้มจากการลงสนาม5เกม เราอ่ะ5แต้มลบ2ส่วนจีนเขามี8แต้มบวก1นะครับลูกได้เสียก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่งของจีนที่ได้เปรียบเราอยู่นะครับซึ่งจีนเนี่ยบวก1นะครับบวก1ก็เท่ากับว่าลูกได้เสียดีกว่าเราเนี่ย3ลูกนะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกันณวันอังคารนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนาะนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ในวันจันทร์นะครับก็หมายความว่า คู่ของจีนกับเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้กับจีนเนี่ยนะครับเขาเตะก่อนคู่ของเราเขาเตะ 6 โมงเย็นตามเวลาในบ้านเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะสุดท้ายไม่เล่นพร้อมกันนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่เพราะว่า ในรอบนี้ในรอบคัดเลือกรอบ 2 ที่เราเล่นเนี่ยการจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นของชาติต่างๆชาติที่เป็นเจ้าภาพ ชาติที่เป็นเจ้าภาพก็มีสิทธิ์ที่จะได้บริหารจัดการนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ชาติของตัวเองนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะในแง่ของการเดินทางในแง่ของการถ่ายทอดสดนะครับแต่ละชาติต่างๆก็สามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะยังไม่ใช่ลิขสิทธิ์กลางของทาง AFC ต้องรอบหน้านะรอบที่3เนี่ย AFC ถึงจะเข้ามาดูแลลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับมันจึงเป็นที่มาที่ไป เรื่องของเวลาที่มันไม่ได้เตะตรงกันนะครับคู่ของเกาหลีใต้กับจีนเตะ 6 โมงเย็นก็เหมือนกับบ้านเรานะครับสิทธิ์ในการบริหารจัดการต่างๆก็เป็นของสมาคมฟุตบอลไทยก็เหมือนกันนะครับของเราเตะช้ากว่าคู่ของเกาหลีใต้กับจีนอยู่ชั่วโมงครึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไล่ไทม์ไลน์เนี่ยนะครับคู่เกาหลีใต้กับจีนเนี่ยเตะไปแล้วประมาณ 75 นาที คู่ของเราน่าจะเพิ่งได้เริ่มคิกออฟประมาณนี้ราวๆนี้นะครับเราก็จะได้ทราบผลประมาณหนึ่งแล้วนะครับว่าคู่นั้นออกอย่างไรนะครับก็ราวๆนี้นี่คือที่มาที่ไปเรื่องของเหตุผลทั้งหมดนะครับ สถานการณ์คือเราต้องให้เกาหลีใต้ชนะจีนครับ ให้เกาหลีใต้ชนะจีนแล้วเราลุ้นกันต่อที่ราชมังและการถ่ายทอดสดในบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าโอ้ลองนึกภาพสถานการณ์มันตึงเครียดแบบยัง 0-0 หรืออาจจะ 1-1 ถึงนาที 75 เนี่ยเอาตามตรงก็ดังว่าตามตรงก็ดูไม่จืดเหมือนกันนะครับที่เมืองไทยบรรยากาศที่ราชมังก็อาจจะเหงาหงอยเศร้าสร้อยคือที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับก็อยากให้เราเริ่มต้นเขี่ยบอลด้วยการที่เกาหลีใต้ออกนำจีนไปแล้วสัก 2-0 อะไรแบบนี้นะครับถึงเราเขี่ยบอลปุ๊บเกาหลีนำจีนแล้ว 2-0 หรือจะให้ดีที่สุดก็นำ 3-0 ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะนำลูกเดียวผมก็ไม่ติดนะแต่ขอให้ เกาหลีใต้เนี่ยออกนำจีนก็แล้วกันนะครับคราวนี้มาดูว่าทำไมผมถึงกำลังจะบอกทุกคนว่าเฮ้ย เอาเข้าจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ น่ากังวลขนาดนั้นในนัดสุดท้ายของเรานะครับ คือก็ต้องว่าตามตรงว่าสิงคโปร์ชุดนี้ ก็ห่างไกลจากชุดที่พวกเขาเคยแข็งแกร่งเยอะประมาณแบบ พวก ยุคไบฮักกี้เรื่องยุคของ ใครอะไครูนอัมรีอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังห่างจากสมัยก่อนเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าไม่น่ากังวล เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เกาะติดกับสโมสรทรูแบงคอกนะครับแล้วก็ไป ดูเกมที่ทรูแบงคอกไปเล่นกับทีมกับสิงคโปร์อย่างไลออนซิตี้เซลเลอร์นะครับ แม้ว่าจะมีตัวต่างชาติก็จริงนะครับมีพวกที่ไม่ใช่ ตัวเอเชียก็จริงเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่าโดยทักษะโดยความสามารถเชิงฟุตบอล individual วิธีการเล่นเป็นทีมอะไรต่างๆเนี่ยสิงคโปร์ชุดนี้ไม่ดีเลยนะครับสิงคโปร์ในปัจจุบันตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นผมว่าไม่ยากสำหรับเราในการที่จะยิงใส่สิงคโปร์เพียงแต่ว่าความยากคือการเล่นบนความกดดันแล้วเนี่ยลูกแรกเนี่ยมันจะปลดล็อกมาได้เมื่อไหร่ ถ้าลูกแรกปลดล็อกได้จบฮะเกมครับนะฮะ คือ ผลการแข่งขันเนี่ยถ้าเรานับหนึ่งได้เร็วทุกอย่างไหลแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าถ้านับหนึ่งได้ช้าเราเล่นแบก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 ไปเรื่อยๆเนี่ยความฟรีในการเล่นมันก็จะเหมือนมันก็จะถาโถมเข้ามาเล่นงานตัวเองนะครับดังนั้นเราก็ลุ้นว่าจบครึ่งแรกนะขอลูกแรกมานะขอลูกแรกมาก่อนให้ได้อะไรแบบนี้นะครับผมว่าทุกอย่างก็น่าจะอยู่ในกำมือเพราะสิงคโปร์จากที่ดูเล่นมาในหลายเกมล่าสุดดีที่สุดที่ต้องขอบคุณสิงคโปร์ก็คือพวกเขามีเกมที่เสมอกับจีนได้ 2-2 นะครับ มาไงไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อีกเกมนึงที่ไปเล่นกับจีนเนี่ยก็สรุปแล้วแพ้รู้สึกน่าจะ 4-1 อะไรประมาณนี้นะครับเกมล่าสุดกับ เกาหลีใต้ก็โดนไป7ลูกนะครับดังนั้นหมายความว่า เกมรับสิงคโปร์ไม่ดีเลยครับเกมรับสิงคโปร์ไม่ดีแบบ เราสามารถเจาะได้แบบไม่ยากอะอยู่ที่ว่าเราจะยิงเขาได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับดังนั้นก็เลยไม่อยากให้ทุกคนได้กังวลเนาะนะครับได้ผ่อนคลายก่อนที่เราจะเชียร์กันว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยยิงสิงคโปร์ไม่ยากหรอกและผมคิดว่าน่าจะ2ลูกขึ้นไปก็น่าจะทำไหว เพียงแต่ว่าผมแอบกังวลนิดๆว่าจีนจะไปเล่นเกมรับกับเกาหลีใต้แล้วจะเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หวังว่าจะเอาไม่อยู่ไอ้เรื่องซูเอียเรื่องการละครอะไรไม่ต้องพูดถึงครับผมว่าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นแน่ไม่ใช่แบบนั้นแน่ยังไงเกาหลีใต้ก็ต้องเดินหน้ายิงใส่จีนแน่ๆนะครับมันคือการเล่นส่งท้ายต่อหน้าแฟนๆดังนั้นไอ้ผลงานที่ออกมาไม่ดีเนี่ยแฟนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับดังนั้นไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเรื่องนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ คราวนี้มาดู เกมคู่นี้นะครับผู้ตัดสินนะครับเอาข้อมูลเรื่องของทีมงานผู้ตัดสินสักหน่อยนะครับทีมงานผู้ตัดสินในเกมนี้เนี่ยเป็นผู้ตัดสินมาจากอิรักนะครับนั่นก็คือคุณมูฮัดนันกอซิมนะครับจะทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ตัดสินที่1ซึ่งทีมงานผู้ตัดสินทั้งหมดจากชุดนี้เนี่ยนะครับก็จะมาจากอิรักทั้งหมดนะครับวาซิกมุดดาลาวผู้ช่วยนะครับอาเมดซอบาผู้ช่วยนะครับแล้วก็ยูเซฟซาอิดนะครับที่เป็นผู้ตัดสินที่4ก็เคย เป่าแล้วก็ทำหน้าที่ในเกมที่ทีมจากไทยลงเล่นนะครับอย่างในแชมเปี้ยนส์ลีกที่บุรีรัมย์ไปเสมอกับเซเรโซโอซาก้าเกมราชบุรีเล่นกับยะโฮเมื่อปี 2021 นะครับก็ถือว่าเป็น ผู้ตัดสินเบอร์ต้นๆนะครับของทางเอเชียเรานะครับนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฝีไม้ลายมือดีนะครับผู้ตัดสินอิรักผู้ตัดสินอิหร่านเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ตัดสินเบอร์ต้นของฟากเอเชียนะครับอย่าลืมนะฮะทุกท่านครับเรามีนัดกันไม่อยากให้กังวลนะครับเลยทำคลิปนี้ออกมาแล้วสู่กันฟังว่าเฮ้ย สิงคโปร์ไม่เท่าไหร่ยังไงช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราพกความมั่นใจเต็มสูบเกมรับเราจัดจ้านขนาดนี้นะครับก็เดินหน้าลุยใส่สิงคโปร์นับหนึ่งให้ได้เร็วผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา2ลูกขึ้นไปน่าจะทำได้นะครับนี่คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันนะฮะมองอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาโพสต์มาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันอังคารนะผมทำคลิป preview เรื่องของ line up เนาะนะครับ line up ที่ผมว่าก็ไม่น่าจะจัดตรงใจกับโค้ชอิชิอิหรอกนะครับแต่ก็มามองในมุมมองความเป็นส่วนตัวก็แล้วกันนะครับแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ